A negative mind will find fault in everything, but a positive mind will find opportunity in everything. คุณเป็นคนแบบไหนคะ คุณเป็น negative mind หรือว่าเป็น positivemind? Negative mind เนี่ยก็คือคนที่มีจิตใจมีความคิดที่เป็นลบเป็น negative อยู่ตลอดเวลา คนแบบนี้เขาจะหาข้ออ้างเจอในทุกๆอย่างที่เข้ามาในชีวิตค่ะ ทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิต เขาอ้างนั่นอ้างนี่อ้างไม่พร้อมอ้างไม่มีเงินอ้างไม่มี connection อ้างทุกอย่างอะนั่นคือ negative mind ส่วน positivemind ก็คือคนที่มีจิตใจมีความคิดที่เป็นบวกค่ะ คนเหล่านี้คือคนที่ประสบความสำเร็จเป็นมหาเศรษฐีดัง ๆ ระดับโลกเนี่ย เขาก็เป็นคนที่มี positivemind ค่ะ positivemind คือคนที่เขาจะหาโอกาสในทุกๆอย่างที่เจอ ทุกๆเหตุการณ์ทุก ๆ อย่างที่เข้ามาในชีวิตของเขาเนี่ย เขาจะหาโอกาสจากมันค่ะ เขาจะหาโอกาสจากมัน เอามาทำเงินให้มากที่สุด เขาจะหาโอกาสจากมันเอามาสร้างคุณค่า เอามามอบประโยชน์ให้ผู้อื่นให้มากที่สุดค่ะ นั่นคือ positivemind คุณเลือกเองนะคะ คุณเลือกเองได้นะ นี่คือชีวิตของคุณนะคะ คุณเลือกเองว่าคุณจะเป็นคนที่มี negative mind หรือว่า positivemind negative mind คุณจะไม่มีวันประสบความสำเร็จในชีวิตค่ะ ส่วน positivemind คุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตสูงมาก เพราะว่าคุณจะหาโอกาสพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ คุณจะหาโอกาสเติบโตได้ในทุกเหตุการณ์ นาตาชาขอฝากไว้ให้คิดค่ะ